รีวิวบ้านในวันที่ สองร้อยแปด นะครับ มีอะไรบ้างไปดู อย่างแรกที่เราจะนำเสนอก็คือบ่อน้ำมันเอง เป็นบ่อน้ำอยู่นอกแคมป์นะครับ บ่อน้ำนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะ มีแค่นี้เลย ต่อมานะครับด้านหน้านี่เรามีเสาสองเสาได้มั้ยคือถ้าเป็นเสาเนี่ยดีมากเลยนะ นี่คือทางเข้านะทางเข้าบ้านของเรา มาถึงดูขวามือก่อนเลย ขวามือเป็นที่นั่งเล่นนะครับ แล้วก็มีที่ข้ามกลางคืนด้วยนะครับแล้วมีโต๊ะนั่งเล่นตรงนี้ แล้วมีโซฟานะครับ อ๋อโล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 เลื่อนโลเลื่อนโลหิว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 เดินถัดมาข้างหน้านะครับเราก็เจอเวทีอยู่ฝั่งขวามือนะครับ อยู่ด้านหลังเราก็เป็นกองไฟนี่กองไฟประมาณนี้นะครับกองไฟไม่ทำอลังการมากทำแค่เล็กๆนิดเดียวนะ ด้านในสุดฝั่งขวามีอะไรบ้างลองเข้าไปดูฮะนี่ครับเป็นที่เก็บอุปกรณ์สำหรับกับดักนะครับแล้วก็ติดกันเลยเป็นที่วาร์ปอันนี้ที่วาร์ปไปปราสาทนะประมาณนี้นะครับออกจากตรงนี้มาเราก็เจอกับนี่ด้านหน้าของเราเครื่องปรับสภาพอากาศนะครับอยู่ติดกันเลยเป็นที่นอนนะครับมีเต็นท์เด็กสี่เต็นท์แล้วก็มีข้างในสุดก็จะมีเตียงนะครับเตียงใหญ่แล้วก็ในสุดเลยอีกก็จะเป็นเตียงเล็กนะครับข้ามมาข้ามมาฝั่งนี้นะครับด้านซ้ายของแคมป์เราก็เจอแผนที่มานิดนึงแล้วก็เจอกับที่ทำอาหารแล้วก็แปลงผักสตูมีฟักทองข้าวโพดแครอทด้านหลังของเราเป็นห้องครัวนะครับที่สำหรับนั่งห้าคนมีสตูเค้กพร้อมทานแล้วมีเขียงด้วยเอามาไว้ตรงไหนตรงนี้ไม่รู้เหมือนกันครับก็มานี้ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับจริงๆเดิมทีเอาไว้เป็นที่ปลูกต้นไม้นะตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับผมและนี่นะครับก็คือทั้งหมดของวันที่สองร้อยกว่าๆนะครับเพื่อนๆคิดว่าให้คะแนนเท่าไหร่ลองคอมเมนต์กันมาดูฮะอันนี้แบบไม่มี retake นะรอบเดียวจบสรุปลืมอัด